เอออยู่อยู่
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนคลับนะครับ เดี๋ยวรอแฟนคลับเข้ามาก่อน ตอนนี้บอกเลยว่า
เกิดคาด
มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเรา
ไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปนอนกันนะครับ
อย่าเพิ่งไปนอนนะครับ เพราะว่า เรารู้สึกว่าเรา เราเจอ พลังงานบางอย่าง
ไม่ เล่นตรงเดทไอ้หน้ามืด
เอาพลังงานหมดทำไมอ่ะ
ฮะ
พลังงานหมด
สวัสดีนะครับทั้งสี่ร้อยท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้
ครับ
รอสักครู่นะครับ
เรายังแสดงต่อนะครับ บอกเลยเพราะว่าอีกสามฉากเราก็จะเลิกกันแล้ว
ครับ
จะแสดงจบเรื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ รอไม่นานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไร พอมืดแล้ว
พอมืดแล้วเจออะไรกัน
นะครับ
พอมืดแล้วเจออะไรแปลกๆครับ
นี่ยังขนลุกไม่หาย
รู้สึกว่ามัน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  มัน มันแปลกมากเลยเราก็ยัง
ได้ครับ
เอายังครับ พร้อมนะ
พร้อมครับ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อย่ายิ้มเลย
อย่ายิ้มดิ
จะยิ้มดิโอ้โห
โอ้
พี่กลัวผีว่ะ พี่ผีหลอกกูแน่เลยอ่ะ พี่ขนลุกแน่ๆว่ะ
สวัสดีสองพันคนนะตอนนี้
มึง
หัวหน้าสวัสดีเอ้ยหัวหน้าสวัสดีสวัสดีครับมาชมกันนะขนลุกมากเลยพี่
ใช่
เพราะว่ายังหาพันทองไม่ได้เลยตอนนี้
ทำไมบรรยากาศเป็นยังไง
ไม่รู้หมาหอนอะไรก็ไม่รู้
อืม
น่ากลัวว่ะ
มีอะไรเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรแปลกๆ
เสียงอะไรทางโน้นน่ะ
ตามมาขอจะพาไปดูอะไรนะ
มีเสียงหัวเราะ
กำลังมืดๆเงียบๆเนี่ยเราก็พามาดูกัน ว่า เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
อืม เฮ้ยตัว เหมือนไอ้นี่วะ ไอเนี่ยที่เป็นตัวตลกอะ อะไรอะที่มันกินเด็กอะ
กินดิ
หนังฝรั่งอะที่มัน ป่างอะตัวตลกอะ
อ๋อไอ
เรื่องอะไรวะลูกโป่งแดงอีด
อิด
<laughs> มันมาจากนรก
อย่าลืมฉัน
นู่นรูปร่าง
พอดำดง
เราแสดงต่อไหมคุณนุ่น
ไม่ใช่พอดำดงออกไฟดับเลย
บอกเลยอ่ะบอกหน่อยว่าเดี๋ยวให้กำลังใจดำดงด้วยว่าจะหาพานทองเจอหรือเปล่า
มึงส่ง
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
นี่แต่งหน้าเหมือนรู้นะว่าไฟจะดับอะ
โอ้โห
ไอเบลมึงคุยกับใครวะน่ะ
จะทำเอฟเฟกต์ให้มันน่ากลัว
จริงเหรอ ลูกแก เออลูกแก
เออไอเบล
เบลพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยตุ๊ด เกลตุ๊ดพี่เกล
ไอ้มึงบูลลี่เหรอ มึงบูลลี่เหรอ
อย่าลืมฉันนะ
ไอ้เหี้ย
ลิเกยังไม่เลิก
ไอ้ตากล้อง
ใช่ครับพอดีว่าไฟขัดข้องครับจะเลิกอยู่แล้วนิดเดียวเองกำลังจะได้รู้แล้วว่า
เบลเบลเถอะหน้าเขามาหน่อย
ดูก่อน
แต่สี่พันละ
รอนะครับทั้ง สามพันเก้าร้อย ท่านนะครับ
เหม็นเหม็นเลยครับเนี่ยใครตดไปครับเนี่ย
เบลด้วยเนี่ยเบลด้วยเบลด้วย
ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปดูกันต่อ
ไปจ้ะ
จะเอาเครื่องนี้ไลฟ์เลย
มาอ่านอ่านแฟลช
โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวรออีก
โทรศัพท์ใครวะ กูไม่จับกล้องเมื่อยเลย
ไม่เกิน สิบห้านาทีนะครับไม่เกินสิบห้านาทีขอไฟหน่อย ครับไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ
บัส
เราจะกลับมาไลฟ์ต่อ
มีปัญหาอะไร
ครับผม
แสดงเหมือนเดิมเลยต่อจากเมื่อกี้นี้นะครับ
ทำไมเรามันเป็น
อีกแค่เพียง
แต่ทุนหมด
ไม่เกิน สี่สิบ
เรา
นาทีก็จะจบเรื่องแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ลุงเขาแก่
ยังไงอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ
ไปเลยครับ ตอนนี้ออกจากไลฟ์นี้ไปแล้วก็รอขึ้นไลฟ์ใหม่หน้าเวที
แล้วก็แชร์แชร์ไปด้วยฝาก
นะครับ แล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากฝากแชร์ด้วย
ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ
ต่อ